อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อดีตแข้งวิเคราะห์ฮาแลนด์จะอยู่กับแมนซิตี้อีกนานแค่ไหน ริชาร์ดดันตำนานกองหลังแมนซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์จะย้ายออกจากสโมสรภายในสองปีนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์อาจจะอยากไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตการค้าแข้ง ผมคิดว่าผู้เล่นหลายคนก็เช่นกัน เขาคว้าทริปเปิลแชมป์กับแมนซิตี้และประสบความสำเร็จทุกอย่างเท่าที่ทำได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ต่ออีกสองฤดูกาลและเราจะได้เห็นเขาย้ายออกไป เขากำลัง enjoy กับช่วงเวลาที่แมนซิตี้ ผมรู้ว่าข่าวบอกเล่าแตกต่างออกไป แต่เขาชนะเกมทุกสัปดาห์ ยิงประตู คว้าถ้วยแชมป์ มีโอกาสเล่นร่วมกับผู้เล่นกลุ่มนั้นที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์อีกครั้ง ไม่ว่าจะฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้า ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องกังวลทันทีสำหรับสโมสรหรือแฟนบอลในตอนนี้ แน่นอนว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ความปรารถนาของเขาคงจะเป็นการย้ายออกจากสโมสร ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม เพิ่งเหมาสองประตูพาเรือใบสีฟ้าเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามฮาแลนด์ตกเป็นข่าวว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด เช่นเดียวกับริชาร์ดดัน ที่เชื่อว่าการย้ายไปถิ่นซานติอาโกบาร์นาบิวจะเกิดขึ้นในไม่ช้า มิเกล อาร์เตต้า นายใหญ่ของอาร์เซนอล พูดถึงคำวิจารณ์ของแกรี่ เนวิล ที่ว่าทีมของเขาขาดความเด็ดขาดในจังหวะเข้าทำ ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ในอนาคต อาร์เซนอลทำได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการเป็นรองแชมป์เท่านั้น ส่วนในปีนี้บรรดาแข้งที่ร้อนแรงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ทั้งมาร์ตินโอเดการ์ด บุกโยซาก้า และกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ต่างทำประตูได้น้อยลง แต่ถูกถามถึงมุมมองของแกรี่ เนวิล ที่มีต่ออาร์เซนอล ทางอาร์เตต้าบอกกับ Sky Sports ว่า นั่นเป็นความจริงที่ว่าเราไม่มีนักเตะที่ยิงได้ระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประตูต่อฤดูกาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่นั่นคือสิ่งที่เรามี และกับสิ่งนั้นเราเชื่อว่าเราสามารถเข้าใกล้การคว้าแชมป์มากๆ เราจะพยายามอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อถูกถามว่ากดดันในการเซ็นสัญญากับกองหน้าที่มีผลงานดีกว่านี้หรือไม่ อาร์เตต้ากล่าวว่า นั่นไม่ใช่หัวข้อสนทนาในตอนนี้ สิ่งที่ผมพูดคุยกับเอดูและนักเตะของผมคือ วิธีที่เราจะช่วยเหลือพวกเขาได้มากขึ้น เพื่อให้ใครสักคนเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มาร์ตินโอเดการ์ดไม่เคยยิงได้มากกว่า สี่ ประตูในอาชีพ และเขาทำ สิบห้า ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บุคโยซาก้าก็เช่นกัน กับการทำ สิบห้า ประตูรวมถึงมาร์ติเนลลี่ด้วย ดังนั้นทำไมคุณไม่คิดว่าการลงเล่นพร้อมกัน และพูดกันว่าฉันจะทำสามประตูในทุกเกม ซึ่งถ้าคุณมีความคิดแบบนั้น และคิดนอกกรอบ บางทีมันอาจจะเกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานในทุกๆวัน ถ้าคุณไม่แม้แต่จะคิด ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ พอล เมอร์สันอดีตมิดฟิลด์คนดังไม่อยากเชื่อว่าเกมรับของเวสต์แฮมจะย่ำแย่ขนาดนี้หลังถูกอาร์เซนอลถล่มยับเยิน หกศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส เลนโดทรอสซา เดแคนไรท์ และบุคโยซาก้า เรียงหน้ากันทำประตูให้อาร์เซนอลชนะแบบสบายเท้า แม้ว่าเมอร์สันจะยินดีที่ทีมเก่าคว้าชัยชนะสวยหรู แต่ก็ไม่อยากเชื่อว่าเกมรับของเวสต์แฮมจะห่วยแบบนี้ มันเป็นการป้องกันที่ฉลาด ถ้าเป็นเกมฟุตบอล ยู สิบ คุณคงคิดว่าขนาดนั้นเลยเหรอ มันหละหลวมมาก มันห่วยจริงๆ อาร์เซนอลทำให้เวสต์แฮมยอมศิโรราบ และผมคิดว่ามันค่อนข้างเศร้า ในฐานะนักฟุตบอล นั่นเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากให้เป็นเลย มีหลายวิธีที่จะแพ้ในเกมฟุตบอล แต่มันก็เป็นวิธีการที่แย่มากๆ ผมเห็นใจเดวิดมอย นั่นไม่ใช่ทีมของเขา นักเตะในทีมทำให้เขาต้องผิดหวังในเกมนี้ บรูโน่ กิมมาไร กองกลางตัวเก่งของนิวคาสเซิลยืนยันว่าตัวเองมีความสุขกับสโมสร ท่ามกลางข่าวลือเรื่องย้ายทีมที่มีออกมาอย่างต่อเนื่อง แข้งทีมชาติบราซิลเพิ่งทำสองประตูช่วยทีมบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมามีช่วงข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสองยักษ์ใหญ่จากสเปนทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตาม กิมมาไรยืนยันว่ายังมีความสุขดีในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค พร้อมตั้งเป้าพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าอีกครั้ง บางครั้งคนพูดถึงผมเยอะมาก แต่ผมคิดถึงแค่เรื่องของการเล่นฟุตบอลเท่านั้น ผมมีความสุขดีที่นี่กับสโมสรที่พยายามทำอย่างสุดความสามารถ ผมชอบวิธีที่แฟนบอลปฏิบัติต่อผม ดังนั้นผมโฟกัสกับฟุตบอลของผมเท่านั้น คนอื่นจะพูดอะไรก็พูดไป